ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศร่วมกับพาณิชย์จังหวัดยะลา ให้คำแนะนำการใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ เกี่ยวกับการส่งออกทุเรียน และทุเรียนแช่แข็งในตลาดอาเซียนและจีน ให้แก่ผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอเบตงค่ะ ที่บริษัทสกายออนอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตง นางสาวบุญนิกาแจ่มใส รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ พร้อมด้วยนางผุสดีจ่ายเจริญพาณิชย์จังหวัดยะลา เลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในอำเภอเบตง เกษตรอำเภอเบตง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานพบปะ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการส่งออก การใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ และโอกาสทางการค้าในตลาดอาเซียน ร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่ค่ะ ด้านนางสาวบุณิกาแจ่มใส รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้กล่าวว่า กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ได้ให้คำแนะนำเรื่องการทำการตลาด การใช้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ ส่งออกทุเรียนแช่แข็ง ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ เพื่อเพิ่มโอกาสการส่งออกได้ตลาดใหม่และขยายตลาดเดิม เพิ่มมูลค่าในทางการค้าระหว่างประเทศ พร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลและข้อเท็จจริงกับเกษตรกร และผู้ประกอบการ เรื่องสถานการณ์การค้ากฎระเบียบทางการค้า และแนวทางการใช้ประโยชน์ จากความตกลงการค้าเสรีในการขยายการส่งออกทุเรียน และทุเรียนแช่แข็ง โดยเฉพาะตลาดอาเซียนและจีนค่ะโดยได้ใช้นวัตกรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และช่องทางการทำตลาดแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อมุ่งให้ผู้ประกอบการได้นำข้อมูลและคำแนะนำไปพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ และมีตลาดรองรับที่แน่นอน ทั้งในประเทศและส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะทั้งนี้ผู้ประกอบการค่ะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมการค้าต่างประเทศ หนึ่งสามแปดห้า หรือที่กองสิทธิประโยชน์ทางการค้ากรมการค้าต่างประเทศ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สอง หรือทางเว็บไซต์กรมการค้าต่างประเทศ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอฟ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้